สวัสดีค่ะ นักเรียน สวัสดีค่ะ คุณครูแป้งนะคะ เจอกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะหยุดเชื้ออยู่บ้าน ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมแมส ตลอดเวลานะคะลูก ถ้าเป็นไปได้ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยอดผู้ติดเชื้อวันหนึ่งโหแบบ พุ่งมาวันละเกือบหมื่นเฉียดหมื่นเฉียดหมื่นวันละเก้าพัน แปดพันเจ็ดพันนะคะ นักเรียนลองคิดเล่นๆดูนะ เอาเก้าสิบสามเดือน เอาเก้าสิบวันคูณเก้าพันคูณเจ็ดพันคูณแปดพันนั่นคือจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันนะคะ แค่คิดหัวใจก็ สั่นแล้ว มันน่ากลัวมากนะคะ นักเรียน โดยเฉพาะเรามีสายพันธุ์ใหม่ เข้ามาใหม่ สายพันธุ์อะไรนะ เปรูแลมด้ามากมีความอันตรายมากกว่าสายพันธุ์เดลต้า แม้กระทั่งสายพันธุ์ที่เราเจอทุกวันนี้ ถ้าป่วยโดยที่เราไม่มีภูมิต้านทานหรือมีโรคประจำตัวเนี่ย เรา ก็ไม่มีเตรียมที่จะรักษาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนระวังตัวเองให้มากๆเลยนะคะลูก ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้อย่าไปเจอคนแปลกหน้าที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ ให้ save ตัวเองอยู่ที่บ้าน save ครอบครัว นะคะลูก แล้วก็อย่าลืมแมสนะ อย่าลืมเด็ดขาดต้องใส่ติดตัวตลอดครูนี่ห้อยคอเลย นะคะ ห้อยคอไว้ถ้าเราไม่สวมเวลาเราอยู่กับผู้คนมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะลูก เราจะต้องสวม แต่ณตอนนี้คุณครูอยู่คนเดียวในห้อง ในขณะที่อัดเนี่ยคุณครูก็ถอดได้ เพราะว่าเสียงคุณครูจะได้ชัดเจนเวลาครูพูดกับ นักเรียนนะคะ เรียนออนไลน์กันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณครูก็พูดอยู่คนเดียวยิ่งกว่าเดี่ยวไมโครโฟนอีก เนาะคิดถึงนักเรียนแล้วนะคะ เราจะต้องรักษาชีวิตกลับมาเจอกันนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ที่คุณครูสอนไปคุณครูก็พูดถึงหลายเรื่องแล้ว ตั้งแต่มาตราตัวสะกดใช่ไหมคะ ชนิดของคำ คำหลายหน้าที่นักเรียนรู้จักคำนามคำสรรพนามคำกริยานะคะ แล้วก็ล่าสุดครูพูดถึงเรื่องการใช้พจนานุกรมใช่ไหมครูบอกประโยชน์บอกการใช้บอกวิธีการหาไปหมดแล้วนะคะอ้าววันนี้ คุณครูก็ จะพานักเรียนไปคุยกันเรื่อง ประโยคนะคะ ประโยคนักนักเรียนคะเสียงที่เราเปล่งออกมาจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ เราเรียกมันว่า พยางค์นะคะ เป็น พยางค์เป็นวลีนะคะ แต่คำ คำว่าคำเนี่ยจะต้องเป็นคำที่มีความหมาย แล้วเช่นเดียวกันประโยคก็จะมีความหมายที่ ขยายมาต่อเนื่องจากคำว่าคำก็คือประโยคก็จะนำคำที่มีความหมายนั้นเอามาเรียงกัน ให้เป็นประโยคเพื่อใช้สื่อสารให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารอ่ะมาดูกันเลยค่ะ นักเรียนเชื่อไหมว่า คุณครูพูดเรื่องนี้ไปประมาณ สิบนาทีแล้วพูดอยู่คนเดียวอยู่อย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่ามันไม่แชร์ มันไม่แชร์ให้คุณครูก็เลยได้อัดใหม่อ่ะประโยคในภาษาไทยนะคะการจำแนกประโยคในภาษาไทยเนี่ยมีอยู่หลายวิธีมากนะคะบางหลักสูตรบางเล่มก็จะพูดถึงหนึ่งเป็นประโยคความเดียว ประโยคความรวมประโยคความซ้อนซึ่งในความหมายนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนประมาณสัก ขึ้นมัธยมนะคะส่วนในขณะที่อยู่ในระดับประถมศึกษาก็จะพูดถึงหนึ่งส่วนประกอบประโยค จะมีส่วนประกอบสองส่วนสามส่วนมีอะไรนะคะความหมายของประโยคอ่ะ คุณครูพูดไปแล้วแต่จะทบทวนให้ใหม่คือ ถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นก็คือเอาคำที่มีความหมายต่างๆมาเรียบเรียงขึ้นเพื่อแสดงความคิดหรือบอกเล่าเรื่องราวที่สมบูรณ์นะคะในหนึ่งประโยคจะประกอบไปด้วยหนึ่งภาคประธานสองภาคกริยาเพื่อใช้สื่อสารความหมายให้สมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวได้ โครงสร้างของประโยค นะคะจะประกอบด้วยสองส่วนหนึ่งภาคประธานภาคประธานก็คือ ภาคที่ มักจะอยู่ส่วนหน้าของประโยคแสดงถึงเป็นผู้กระทำนะคะจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ นะคะเป็นบทขยายประธานก็จะอยู่ในส่วนของภาคประธานนะคะ ภาคที่สองก็คือภาคแสดงอันนี้จะเป็นส่วนที่แสดงถึงกริยาอาการที่ภาคประธานแสดงนะคะอยู่ในส่วนนี้ภาคที่มาขยายกริยาหรือกรรมขยายกรรมก็จะอยู่ในส่วนของภาคแสดง นะคะอ่านครูยกตัวอย่าง ประโยคที่นักเรียนจะได้เรียนในช่วงชั้นอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จะประกอบไปด้วยหนึ่งประโยคที่เป็นสองส่วนนะคะ มีภาคอะไรสองส่วนหรืออกรรมกริยาก็คือประโยคที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ประโยคที่สมบูรณ์อยู่แล้วที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับเช่นน้องร้องไห้น้องเป็นภาคประธานน้องเป็นคำนามร้องไห้เป็นภาคแสดงร้องไห้เป็นคำกริยา นะคะอ่ะน้องร้องไห้เด็กหัวเราะเด็กเป็นภาคประธานเป็นคำนามหัวเราะเป็นภาคแสดงเป็นคำกริยานะคะ ลุงกรนเสียงดังลุงเป็นภาคประธานกรนเป็นภาคแสดงลุงเป็นคำนามกรนเป็นคำกริยาลุงกรนเสียงดังเสียงดังอยู่ในภาคแสดงมาขยายคำกริยานะคะประโยคสองส่วนจะมีประธานกับกริยาไม่มีกรรมมารองรับนะคะประโยคส่วนที่สาม อ๋อขออภัยค่ะประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยหนึ่งประธานสองกริยาสามกรรม กรรมนะคะเราไม่ออกเสียงรอนะ เช่นครูแต่งนิทานครูเป็นประธานแต่งเป็นคำกริยานิทานเป็นกรรมนิทานถูกคุณครูแต่งนั่นเองนะคะก็คือมีสามส่วนหนึ่งประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะถ้ามีขยายกรรมก็จะอยู่ในส่วนของภาคแสดง ช้างกินกล้วยช้างเป็นคำนามช้างเป็นประธานทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคทำอะไรกินเป็นคำกริยากินอะไรคะกินกล้วยนะคะกล้วยเป็นกรรมกล้วยเป็นคำอะไรเนี่ย คำนามใช่ไหมคะอ่ะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป อันนี้คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมาประกอบนะคะ มีภาคประธานภาคแสดงแล้วก็ ขยายนะคะอ่ะคุณพ่อทำงานประกอบด้วยคำว่าไอ้ในส่วนประกอบของประโยคมีอะไรบ้างคุณพ่อเป็นประธาน ขออภัยนะคะไปทำงานเป็นกริยานะคะคุณครูสอนหนังสือคุณครูเป็นประธานสอนหนังสือเป็นกริยาอันนี้อันนี้จะชัดเจนขึ้น นะคะมีอะไรบ้างอ่ะ คุณครูแยกให้เลยนะส่วนที่ประธานกริยากรรมแล้วก็ขยายส่วนที่ขยายนะคะสุนัขกัดแมวของฉันสุนัขเป็นอะไรคะลูกคุณครูแยกให้ละประธานใช่ไหมกริยาคือกะกรรมเป็นแมวแมวถูกสุนัขกัดส่วนขยายคือของฉันขยายอะไรคะขยายกรรมเพื่อให้ทราบว่าสุนัขกัดแมวของฉันนะคะ เขาตีสุนัขสีดำเขาเป็นประธานกริยาเป็นตีกรรมเป็นสุนัขสุนัขถูกเขาตีนะคะคำว่าสีดำมาขยายอะไรคะมาขยายกรรมให้รู้ว่าสุนัข ตัวที่ถูกเขาตีเนี่ยมีสีดำนะคะอ่ะ นกกินแมลงตัวเล็กๆนกเป็นอะไรคะประธานกริยาคือกินกรรมเป็นแมลงแมลงเป็นกรรมแมลงถูกนกกินส่วนที่มาขยายขยายอะไรคะ ขยายกรรมนะคะก็คือให้รู้ว่าแมลงที่นกกินตัวเล็กๆ อันนี้ตัวอย่าง สักครู่นะคะลูก สักครู่นะคะ ตัวอย่างประโยคสองส่วนที่มีส่วนขยายประโยคสองส่วน จะไม่มีกรรมมารองรับเราเรียกว่าอากรรมกริยานะคะคือประโยคที่สมบูรณ์อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมีกรรมอ่านครูยกตัวอย่าง นกนางแอ่นบินสูง ประธานคือนก ส่วนขยายประธานเป็นคำว่านางแอ่นก็คือให้รู้ว่านกนางแอ่น กริยาคือบิน กริยาคือบินก็คือเป็นการกระทำที่หมายถึง การกระพือปีกขึ้นไปข้างบน ใช่ไหมคะขยายกริยาเป็นคำว่าสูง งงไหม อันนี้คือครูแยกส่วนประกอบให้นะคะ ฟ้า ร้องเสียงดัง คำว่าฟ้าเป็นประธานมีส่วนขยายประธานไหมคะ ไม่มี กริยาคือร้อง ขยายกริยาคือเสียงดังมีกรรมไหมลูกไม่มีประโยคสองส่วนที่ไม่มีกรรมแต่มีส่วนขยายนะคะอ่ะ ไก่ฟ้าขันเพราะ ไก่เป็นประธานขยายประธานมีไหมคะมีก็คือฟ้ามาขยายไก่ให้รู้ว่านี่คือไก่ฟ้าไก่ไก่ฟ้าก็เป็นชื่อไก่ชนิดหนึ่งนะคะกริยาก็คือขัน ขัน นะคะ ไก่เขาไม่ เขาไม่ร้องเนาะคือไก่นี่เขาจะเรียกว่าขันเนาะอ่า ขยายกริยาก็คือเพราะ นะคะมาขยายกริยานักเรียนคะเรื่องประโยคเดี๋ยวคุณครู วันนี้คุณครูพูดถึงประโยคสองส่วนก่อนส่วนประโยคสามส่วนที่มีกรรมมารองรับคุณครูยังไม่พูดเราจะพูดถึงเราจะคุยกันถึง อ่าเราจะคุยกันในชั่วโมงหน้าเนาะวันนี้ คุณครูให้ทำงานอยู่นะคะลูกนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะมาที่หน้าอะไรเอ่ย หน้าเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ หน้าเจ็ดสิบเจ็ด แล้วให้ทำ แยกส่วนประกอบของประโยคข้างบนนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะคะนักเรียนทำข้างล่างค่ะข้อนี้ให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของประโยคต่อไปนี้ลงในตาราง นะคะคุณครูมีตัวอย่างให้เราข้อหนึ่งนักเรียนทำแค่สามข้อ วันนี้คุณครูให้ส่งงานอยู่นะคะแต่ว่าทำแค่นี้ค่ะสามข้อไม่ต้องเปิดไปที่หน้าอื่น นะคะไม่ต้องเปิดไปเพราะว่าเเดี๋ยวงานวิชาอื่นเยอะเดี๋ยวนักเรียนจะเครียดเนาะเอาแค่นี้นะคะแล้วก็ส่งเข้าไปใน กลุ่มไลน์วิชาภาษาไทยนะคะกลุ่มไลน์เราจะเป็นแบบ Open Chat ก็คือคุณครูไม่สามารถตอบเป็นส่วนตัวได้แต่คุณครูเช็คได้ว่าใครส่งหรือไม่ส่งนะคะ แยกส่วนประกอบให้คุณครูหน่อยเนาะนะคะส่วนเรื่องของ ประโยคสามส่วนนะคะส่วนขยายเดี๋ยวเราจะคุยกันในชั่วโมงหน้านะคะส่วน เรื่องที่ เดี๋ยวเราจะนำประโยคมาทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกัน ต่อไปเรื่อยๆนะคะรับรองว่านักเรียนจะได้เรียนต่อไปเรื่อยๆแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูแป้งนะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าอย่าลืมดูแลตัวเอง นะคะอย่าลืมดูแลครอบครัว นะคะแล้วก็ ทำงานอย่าเครียดอย่าเล่นเกมนะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้วยนะคะพบกันใหม่นะคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย